เดี๋ยวมาดูกันว่าคนที่มานอนกับผมหนึ่งคืนจะเป็นใครเตรียมพบกับรายการใหม่ที่สายคืนทุกคนรอคอยแต่ไม่ได้ไงต้องอยู่กับผัวผัวต้องอยู่หัวเราหัวจรารประกันความหาค่าแล้วคาอีกรายการอนไรนะรายการหนงเอกญี่ปุ่นเหอนเลย ียอม่ากับฉันหน่อยจะแฟนฉันหนึ่งคืะแฟนฉันหนึ่งคืนผมจะนอนกับผู้หญิงคนไหนติดตามให้ดีกด subscribe กดไลค์กดกระดิ่งกดกระรือรอเลยโอ้โหลองกับฉันหน่อย